รถ Fino ครับ ลูกค้า สั่งซ่อมเรียบร้อยครับปิดเครื่องใหม่นะครับ โซ่หย่อนแล้วนะครับ มาเริ่มขั้นตอนถอด ฝาครอบชุดสายพานครับ งานถอด เบอร์8เบอร์10เบอร์12 14ถอดได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แนะนำให้มีติดร้านครับ ความยาว13เซนครึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง ไม่ว่าจะใช้ ตั้งเบรก เบอร์14ตั้งโซ่ เบอร์12เบอร์10ใช้ดีมากเลยครับ เบอร์8ครับ ใช้ ถอดฝาครอบ รถสายพานได้แทบทุกรุ่นครับ ใช้ดีจึงบอกต่อครับ ใช้ดีครับ ผมซื้อแบบไม่มีถ่านมานะครับ ใช้ดีมากครับ ยิงเข้าแน่น ยิงออกสบายครับ แต่ยิงล้อรถ ปิกอัพไม่ออกครับ ถ้าเป็นรถเก๋งออกครับ ชุดสายพาน ชุดคาร์ด ออกหมดครับ น่าใช้ครับ ใช้งานดีเกินราคาครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยิงออก สบายเลย ตัวหนังสือลบหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อความชัวร์ หาเมจิกขีดไว้หน่อยครับ ตัวหนังสือไม่มีแล้ว ตรงนี้นะครับ วิธีเอาออกก็ งัดนิดนึงแล้วก็หมุนครับ คือ หมุนแล้วก็งัดครับทีละนิดครับนิดเบาๆนะครับ ไม่ต้องงัดแรงเดี๋ยวเขาก็ออกครับ เป็นลูกปืนวันเวนะครับ ระวัง ลูกปืนเขาร่วงหายนะครับ หมุนงัดไปเรื่อยๆครับ ออกแล้วครับ ใส่คืนกลับเข้าไปครับ เดี๋ยวลูกปืนร่วงหายครับ ค่อยมาล้างทำความสะอาดที่หลังนะครับ ทดสอบดู เขาจะเป็นลูกปืนเฟืองหมุนวันเวครับ คือหมุนตามเข็มนาฬิกาได้ครับ แต่ทวนเข็มหมุนไม่ได้นะครับ รถ Fino ครับ ลูกค้า สั่งซ่อมเรียบร้อยครับปิดเครื่องใหม่นะครับ โซ่หย่อนแล้วนะครับ มาเริ่มขั้นตอนถอด ฝาครอบชุดสายพานครับ งานถอดเบอร์8เบอร์10เบอร์12 14ถอดได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แนะนำให้มีติดร้านครับ ความยาว13เซนครึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง ไม่ว่าจะใช้ ตั้งเบรก เบอร์14ตั้งโซ่ เบอร์12เบอร์10ใช้ดีมากเลยครับ เบอร์8ครับ ใช้ ถอดฝาครอบ รถสายพานได้แทบทุกรุ่นครับ ใช้ดีจึงบอกต่อครับ ใช้ดีครับผมซื้อแบบไม่มีถ่านมานะครับ ใช้ดีมากครับ ยิงเข้าแน่นยิงออกสบายครับแต่ยิงล้อรถ ปิกอัพไม่ออกครับถ้าเป็นรถเก๋งออกครับชุดสายพาน ชุดคาร์ด ออกหมดครับ น่าใช้ครับใช้งานดีเกินราคาครับ ไม่ต้องห่วงครับยิงออก สบายเลย ตัวหนังสือลบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อความชัวร์ หาเมจิกขีดไปหน่อยครับตัวหนังสือไม่มีแล้วตรงนี้นะครับ วิธีเอาออกก็ งัดนิดนึงแล้วก็หมุนครับคือหมุนแล้วก็งัดครับทีละนิดครับนี่เบาๆนะครับไม่ต้องงัดแรงเดี๋ยวเขาก็ออกครับ เป็นลูกปืนวันเวนะครับระวังลูกปืนเขาร่วงหายนะครับหมุนงัดไปเรื่อยๆครับ ออกแล้วครับใส่คืนกลับเข้าไปครับ เดี๋ยวลูกปืนร่วงหายครับ ค่อยมาล้างทำความสะอาดที่หลังนะครับทดสอบดู เขาจะเป็นลูกปืนเฟืองหมุนวันเวครับคือหมุนตามเข็มนาฬิกาได้ครับแต่ทวนเข็มหมุนไม่ได้นะครับแนะนำว่าไม่ต้องไปใส่จระบีนะครับถ้ามีฝุ่นมีอะไรแล้วเขาจะจับแน่นครับ จับเป็นก้อนเลยครับถ้าขาสตาร์ทใช้งานบ่อยๆเขายังไงเขาก็ไม่ติดครับแต่ที่เขาติด สนิทเลยไม่ขยับเขยื้อนเพราะเราไม่ได้ใช้งานครับ เนี่ย ถ้ามีจระบีอย่างนี้แหละครับถ้ามีการเปลี่ยนสายพานก็ ฉีดโซเนก เพื่อให้มีการหล่อลื่นนะครับจระบีก็ใส่ได้ครับใส่ในตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งเดียวนะครับนอกนั้นไม่ต้องใส่ครับแนะนำไว้อย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับมีบาร์ให้ใส่จระบีครับสปริงครับแนะนำวิธีใส่นะครับมีบูทตัวหนึ่งใส่เข้าไปครับเมื่อเอาบูทเข้าไปแล้วนะครับ สปริงให้หงายขึ้นอย่างนี้ครับ วางลงไปครับ เอาหาลวดผูกไว้ก่อนก็ได้ครับนี่เราจะใส่สปริงอย่างนี้นะครับเอาลวดผูกไว้ครับเสร็จแล้วเฟืองขาสตาร์ทใส่ลงไปครับเขาจะใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ เอากิ๊บเข้าไปล็อกครับ เอามือดันไว้ก่อนนะครับเอามือดันไว้ก่อนนะครับใส่ลงไปครับเมื่อกี้เราทางเขานะครับเขาก็อาจจะล้านะครับให้เราใช้อีก ตัวหนึ่งบีบครับเพราะเมื่อกี้เราทางเขาอาจจะล้าครับ เห็นไหมครับแน่นแล้วครับเขาจะไม่บุบเข้าไปนะครับ เพื่อนช่างที่ถามว่าทำไมถึงบุบนะครับ สาเหตุมาจากกิ๊บล็อกหลุดนะครับ ใส่เข้าไปได้อย่างนี้ทดลองเคาะเบาๆครับ ถ้าไม่หลุดก็โอเคครับพลิกมาอีกฝั่งครับ เพื่อ ใส่ดึงใส่ เพื่อเราจะดึงสปริงมาคล้องตรงนี้ครับคล้องตรงเราใช้ลวดหรือใช้เชือก ก็ได้นะครับผูกไว้แล้วเราดึงมาเกาะตำแหน่งนี้ครับดึงไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนี่ย เอาลวดออกครับ เสร็จแล้วครับเอาจระบีชโลมครับ เฉพาะตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปใส่ครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ไปจะทำให้ฝุ่นหรือเศษดินนะครับจับกันเป็นก้อนเฉยๆนะครับให้ใส่แต่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ถ้าเขาเป็นสนิมนะครับตะไบกลมครับ ขัดเขาหน่อยครับส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่จระบีนะครับให้ใส่ใจตรงนี้ครับฉีดโซแนกไปเลยครับฉีดหล่อลื่นด้วยโซแนกไปเลยไม่ต้องไปขัดก็ได้ครับเดี๋ยวพอเราสตาร์ท4 ครั้ง 5 ครั้ง เขาก็จะทำงานลื่นไหลเองครับทำแค่นี้พอแล้วครับใส่ลงไปครับ อย่าเพิ่งใส่ครับ มาใส่ขาสตาร์ทครับตรงนี้ทำแถมลูกค้านะครับผมไม่ได้คิดตังค์ลูกค้านะครับในส่วนนี้ นี่ครับราง กดโซ่ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนรางกดโซ่ครับ ตรงนี้ครับใส่อยู่อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับของเก่านี่คือตัวกดโซ่เราก็จะใส่อยู่อย่างนี้ครับ ขันแน่นไปเลยครับ ใส่เฟืองเข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วตามด้วยเฟืองสตาร์ทครับเขามีแหวน2ตัวนะครับ ตรงนี้เขาจะไปบังตรงนี้ไว้เจ้าเฟืองไว้ครับไม่ให้เฟืองถอยออกมา ขันแน่นไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกปืนวันเวเข้าไปที่เฟืองครับ หมุนหาจังหวะนะครับถ้าถูกจังหวะเขาจะเข้าเขาจะหมุนไปทางเดียวนะครับ แต่หมุนย้อนกลับไปทางล้อรถไม่ได้นะครับล้อหลัง เราจะหมุนกลับไปทางล้อหลังไม่ได้ครับหมุนมาได้แต่ล้อหน้า นี่คือการทำงานที่ถูกต้องนะครับ ระวังเกลียวเสียนะครับเอาขึ้นช้าๆครับ เวลาจะเอาขึ้นจะกำแล้วก็หมุนบิดนะครับ